ยามาฮ่าสนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดจัดการแข่งขันฟุตบอลให้กับละอ่อน 3 รุ่นอายุ วัยกำลังดื้อกำลังซน ในรุ่นอายุ 8 ปี๋ 12 ปี๋ และ 14 ปี๋ หื้อละอ่อนหันมาออกกำลังก๋าย และสนใจ๋ในก๋านเล่นกีฬาหื้อนักขึ้น ห่างไก๋จากสิ่งมอมเมาเด็กและเยาวชน เช่น ยาเสพติด ร้านเกม โอกาสช่วงปิดเทอมนี้เลยร่วมกับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมไนซ์เพลส จัดการแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าจูเนียร์ลีกคัพครั้งที่ 1 โดยทำพิธีเปิดไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา มีคณะผู้บริหารยามาฮ่าและทีมฟุตบอลละอ่อนมาร่วมแข่งขันอย่างคับคั่งกว่า 40 ทีมทีเดียวครับ
너를 맡겨봐. 이곳에는 this music in you.
ผมวีรพงษ์ โตแสงชัย กรรมการบริหารบริษัทแสงชัยมอเตอร์เซลส์จำกัด ผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าในจังหวัดเชียงใหม่ ในนามของบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายในจังหวัดเชียงใหม่ ทุกผู้แทนจำหน่าย วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดการจัดการแข่งขันยามาฮ่าจูเนียร์ลีกคัพจังหวัดเชียงใหม่ 2012 ครั้งที่ 1 ในครั้งนี้นะครับ วันนี้มีจำนวนทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดกว่า 3-40 ทีมนะ ประกอบไปด้วยนักเรียนยุวชน เยาวชน วัย 8 ปี 10 ปี 12 ปี 14 ปี ทั้งหมด วันนี้เป็นบรรยากาศที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง เพราะมีน้องยุวชนมาร่วม รวมทั้งผู้ปกครองด้วย
이 클럽이 완전히 무너지게. 이 음악 속에 우리 be alright. 붉은 장미 가시처럼 우린 위험해. 박자에 맞춰 모두 스텝을 맞춰봐. 이곳에는 this music.
ขอเชิญชวนครับ ในนามของไทยยามาฮ่ามอเตอร์ และก็ผู้แทนจำหน่ายจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมที่จะให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ตลอดไป โดยปีหน้าก็เช่นกันนะครับ นอกเหนือจากในระดับเชียงใหม่แล้วก็ในระดับประเทศยามาฮ่าก็ให้การสนับสนุนทีมเมืองทองยูไนเต็ด ในระดับนานาชาติก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมเรอัลมาดริดในลาลีกาประเทศสเปนด้วยเช่นกัน ก็ขอขอบคุณครับ แล้วก็มีอะไรสิ่งดีๆ ยามาฮ่าพร้อมที่จะให้การสนับสนุนยามาฮ่าสินค้าคุณภาพตลอดไปครับ สวัสดีครับ